สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้า ทานข้าวกันจ้ะ2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งแล้วเพื่อนๆจ๋าแม่ไปได้กะเพรามานะคะกะเพราเผ็ดกลางนะคะในราคา25 บาทนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูมีน้ำซุปด้วยนะคะไข่ต้มอันนี้ของแม่ที่บ้านนะกะเพราหมูสับเผ็ดกลางค่ะห่อละ25 บาทใส่ห่อกระดาษเหมือนข้าวมันไก่แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเขาใส่ห่อกระดาษแบบข้าวมันไก่นะคะกะเพราหมูสับเผ็ดกลางค่ะห่อละ25 บาทนะคะถ้าใส่ไข่ดาวก็30 บาทค่ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่มไข่ดาวก็30 บาท5 บาทประมาณนี้ นะคะเดี๋ยววันนี้จะลองกินดูว่ากะเพราหมูสับไข่ดาวเผ็ดกลางเนี่ย ราคา25 บาทเนี่ยอิ่มไหมเพื่อนๆจ๋า1จานเพราะจะไม่กินอะไรเลยนะมื้อเย็นนะคะ เมื่อกลางวันแม่กินก๋วยเตี๋ยวเรือไปชามเดียวชามละ20 บาทวันนี้กินกะเพราหมูสับ25 บาทแล้วก็น้ำซุปค่ะไข่ต้มนี่ไม่เกี่ยวนะคะไข่ต้มนี่ของที่บ้าน กินข้าวกันจากใครยังไม่กินข้าวมาทานข้าวด้วยกันนะคะมีเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลางและไม่เผ็ดเลย นะคะ คุณพ่อปิดไฟแม่ตกใจ รสชาติใช้ได้ เจ้านี้แม่เคยกินไปแล้ว แต่ไม่ได้ลงคลิป ตลาดนัดโกสุมค่ะตอนนี้กะเพราอ่ะมีขายเยอะแยะมาก เริ่มต้นที่ราคา25 บาท กะเพราหมูสับ สำหรับคนที่งบน้อยซื้อทานได้เลยเพื่อนๆจ๋ารสชาติใช้ได้ คนที่สายประหยัดเหมือนแม่ คนที่มีภาระเยอะ คนที่อยากกินอะไรง่ายๆ กะเพรา เขาขายกะเพราอย่างเดียวค่ะกะเพราเผ็ดมากเผ็ดน้อยหมูสับหมด แบบไม่เผ็ด เน้นกะเพราอย่างเดียว ผัดกันตรงนั้นเลยค่ะผัดเติมผัดเติมตลอดนะคะ ไม่ได้ผัดมาจากบ้านนะเขาผัดไม่ได้แบบผัดมาเป็นผัดคือหมดแล้วผัดเติมผัดเติมตลอดคือมีสแปร์ตลอด รสชาติดีค่ะกินได้ ให้เยอะ ลูกแม่ไม่ค่อยสบายเป็นหวัดแต่ก็ล้างน้ำเกลือไปละ ล้างเช้ากลางวันเย็นถ้าเป็นเยอะเป็นน้อยก็เช้าเย็นเป็นน้อยก็ค่อยๆถอยไปเรื่อยๆแล้วก็ ไอ แต่เป็นไม่มากค่ะเพื่อนๆจ๋า แต่เป็นไม่ได้มากอะไรก็เลยรีบรักษาทัน คุณพ่อเพิ่งทานข้าวเสร็จลูกเพิ่งทานข้าวเสร็จเหลือแม่คนเดียว ลูกสาวทานวันนี้อีกแล้วหมูกรอบแต่วันนี้เป็นข้าวกล่อง เมื่อกี้ไปเช็ดน้ำมูกมาเพื่อนๆลูกสาวแม่ทานข้าว หมูกรอบเป็นวันที่3แล้ว ทานตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์3วันพุธพฤหัสศุกร์หมูกรอบ กล่องละ150ราดกินกับข้าวกล่องละ100วันที่2วันนี้กล่องละ50 บาทราดข้าวกินเรียบร้อยหมดแล้ว ส่วนคุณพ่อทานผลไม้ ฝรั่งกับมะม่วงแก้วขมิ้นแล้วก็ฝรั่งกิมจู ส่วนแม่ทานกะเพราหมูสับห่อละ25 บาทจ้ะ เดี๋ยววันจันทร์ต้องไปจ่ายค่าจองเรียนให้ลูก ได้ส่วนลด 2,500 เรียนที่เก่าค่ะถึงม.3 แล้วก็ค่อยไปต่อ4 5 6พรุ่งนี้ลูกแม่มีการบ้าน วิชาคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวต้องดูเขาทำการบ้านด้วยแล้วก็ช่วยคุณพ่อ พรุ่งนี้คุณพ่อทำหลังคาบ้าน ทำแบบเรียบง่ายราคาไม่แพงต้นทุนไม่สูงนะคะ เพราะว่า จะได้งบไม่บานปลาย หลักพัน ประมาณ 5,000 ทำแบบธรรมดาเพื่อนๆเพราะว่าตากผ้าขี้นกจะได้ไม่หล่นใส่ผ้า อันตรายเพื่อนๆจ่ายนกพิราบ เยอะมาก กะเพราเผ็ดกลาง 25 บาท กินอะไรก็ได้เพื่อนๆไม่ต้องไปหรูหรามากคนเราเนาะชีวิตไม่ได้ยึดติด แม่จามตรงจมูกภูมิแพ้อีกแล้ว 2-3 วันนี้นอนไม่ค่อยหลับรำคาญข้างบ้านเสียงดัง ด้านหลัง ด้านหลังบ้าง บางทีก็เบื่อ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะเพื่อนๆเนาะอะไรมันก็ แตกต่าง กะเพราหมูสับราคา 25 บาทเผ็ดกลาง ข้าวมื้อค่ำของแม่วันนี้ใช้เงินไป 25 บาท ของลูกสาว 50 ก็เป็น 75 ของคุณพ่อผลไม้ไม่รู้เท่าไหร่ อร่อยด้วยถูกด้วยไม่แพง ตลาดโกสุม ไข่ต้ม มีน้ำซุปเพื่อนๆชื่นใจ หิว แต่เราก็กินได้นะ25 บาท อิ่ม อิ่มอร่อย อิ่มแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋ามื้อค่ำ สองทุ่มครึ่ง กะเพรา เผ็ดกลางห่อละ25 บาทตลาดนัด อิ่มได้เพื่อนๆประหยัดไปหน่อย25 บาทลูก50เป็น75คุณพ่อประมาณ50 บาท คุณพ่อกินผลไม้ นะคะ คุณพ่อเขาทานอะไรน่ะนี่เพื่อนๆจ๋าฝรั่งกับมะม่วง ซื้อมาเป็นกิโลนะคะ แล้วก็ยังเหลืออยู่ในตู้เย็นในนี้เอาปอกให้พอกินเพื่อนๆจ๋านี่ ค่ะ แม่แหม่มลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มและครอบครัวแม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ กินผลไม้กันจากเพื่อนจ๋ามีมะม่วงแก้วขมิ้นแล้วก็ฝรั่งกิมจูนะคะ อันนี้คุณพ่อทานไปบ้างแล้วนะคะที่ปอกมา เพื่อน มะม่วงแก้วขมิ้นจ้าแล้วก็ฝรั่ง ผลไม้ กินข้าวเสร็จแล้วกินผลไม้ด้วย ไม่ค่อยหวานมาก แต่กรอบๆเนื้อไม่แข็ง แล้วก็ไม่นุ่ม เน้นกรอบๆอ่ะ เขาบอกว่า มะม่วงมีวิตามินซีสูง วันนั้นแม่เปิดรายการของคุณหมอ อะไรสักอย่างเนี่ยดูจำชื่อไม่ได้แล้ว คลายเครียด นั่งพักผ่อนสมอง เอาลูกกินยงกินยาแล้ว อร่อย ฝรั่ง ทุกคนฝรั่ง มะม่วงแก้วขมิ้นจ้ะ อร่อย อมเปรี้ยวนิดนึง เสพข่าวเยอะมากไปก็เวียนหัว อร่อยแก้วขมิ้น มันเปรี้ยวๆนิดๆ อร่อย ลูกก็ไม่ค่อยสบาย ภูมิต้านทานในร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ถ้าเพื่อนในห้อง เป็นหวัดป่วยปุ๊บ ลูกแม่ติดเลย คนที่สองตลอด ถ้าคนไหนเป็น FC แม่จะรู้นะว่า แม่กับลูกเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยมาก ของแม่ใช้สิทธิประกันสังคมของลูกสาวใช้สิทธิบัตรทองค่ะ ไว้รอ ให้แม่มีรายได้อีกสักนิดนึง ทำมาค้าขายมีที่ขายของ มีรายได้จากช่อง YouTube อยากจะทำประกันชีวิต อร่อย อิ่มมาก นะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวแม่จะไปอาบน้ำแล้วพักผ่อนแล้วรู้สึกเหนื่อยเพราะว่าวันนี้คุณพ่อ ทำหลังคาเองตอนนี้ได้โครงเหล็กและได้โครงทุกอย่างและได้โครงครบหมดแล้ว ก็เหลือแค่ ใช้อะไรเมสเซนชีตอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันเบาๆอ่ะ ไอโครงอาจจะหนักหน่อย ใช้สำหรับยึดติดกับระเบียงข้างบนชั้น2ใช่ไหมคะแล้วก็เอาแผ่นเมสเซนชีตอ่ะบางๆเอามาวาง แค่เม็ดเดียว กันแดดกันฝนเวลาตากผ้าข้างล่างเพราะข้างบนเนี่ยยังไม่มีหลังคาเลยยังไม่รู้ว่าจะเอาช่างมาทำหรือจะยังไงเพราะว่า ขี้นกพิราบเยอะมากเพื่อนๆอย่าหาว่าแม่เมาหรือว่านินทาเพื่อนบ้านเลยนะขี้นกพิราบมากเยอะมากเพราะเสาอะเขาหันมาทางบ้านเราอะแต่เราก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกเพราะว่าทางที่เขาติดสัญญาณอะเขาหันมาทางนี้เพราะว่าต้องรับสัญญาณตรง ปากซอยใช่ไหมคะเขาก็หันมาทางนี้แต่ทีนี้คือมันเป็นแหล่งที่เกาะนกพิราบก็จะมาขี้บ้านแม่จนทีนี้เป็นที่ขี้แล้วเพื่อนๆเหม็นห้องนอนข้างบนเนี่ยตรงริม หน้าต่างก็นอนไม่ได้เหม็นกลิ่นขี้มากเปิดประตูหลังระเบียงไปมีแต่กลิ่นยิ่งถ้าหน้าฝนหน้าหนาวหน้าฝนก็เหม็นฉ่ำหน้าหนาวก็เหม็นมากหน้าร้อนนี่เหม็นแห้งว้ายห้องนอนนี่นอนไม่ได้ต้องปิดเอาไว้แล้วก็ฉีดน้ำยาทำความสะอาดเสื้อผงเสื้อผ้าไว้ในห้องนี้เป็นที่แต่งตัวเหม็นกลิ่นอับเหม็นมากต้องไม่เปิดประตูหลังห้องเลยอะอย่างน้อยกลิ่นมันก็เข้าแต่เข้าไม่เยอะแต่ถ้าเกิดเปิดปุ๊บเหม็นวาบเลยถึงไม่อยากจะออกไปทำอะไรเลย จะอ้วกไม่ได้ดัดจริตหรือว่าอะไรนะมันเชื้อโรคเพื่อนๆลงปอดนี่อันตรายมากก็เลยเลือกที่จะตากผ้าข้างล่างแล้วให้คุณพ่อทำหลังคาบังแดดนิดนึง บังไม่ได้บังแดดหรอกเราอยากได้แดดอยู่แล้วแต่บังขี้นกเพราะว่าหลังคา ถ้าจะตากหน้าบ้านตรงประตูเพื่อนๆนึกออกไหมทาวน์เฮาส์2ชั้นอะมันจะมีสายไฟแล้วนกมันก็เกาะบนสายไฟแล้วก็ขี้ก็เลยทำหลังคามาซะหน่อยรับลมหลังคาบังขี้นกบังแดดบังฝนได้ด้วยแต่รับลมด้านซ้ายขวาแล้วก็ข้างหน้าแค่นั้นพอซ้ายขวาด้านหน้าเพื่อให้ผ้ามันแห้งแต่ข้างบนแม่ไม่เอาละ อยู่นานๆน่ะเป็นโรคปอดแน่ๆเพราะขี้นกเยอะมากแม่ไม่อยากลงคลิปให้เพื่อนๆดูถ้าลงคลิปให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆจะรับไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปเสาะหาว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นข่าวแล้วก็มีปัญหากันเพราะว่าเราเพิ่งจะมาอยู่ได้เกือบ2ปีเพิ่งจะซื้อที่นี่ด้วยเงินผ่อน ก็ไม่อยากให้มีปัญหาเพราะอนาคตลูกสาวจะต้องอยู่ให้ลูกสาวใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้อยู่ยัน100 ปีอ่ะ อนาคตจะเป็นของลูกสาวแล้วลูกแม่จะอึดอัดใจจะอยู่ลำบากซ้ายขวา อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกทุกคนมันมีเหตุผลเพราะเหตุผลเนี่ยเพื่อนๆมันถึงได้เกิดปัญหาเพราะทุกคนมีเหตุผลน่ะมันก็พูดยากเราก็เข้าใจเขาว่าการหันเสาแต่เขาเป็นเสาโบราณไงแต่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ไปไปมามาแต่เราเข้าใจพี่เขาเราก็เลยแก้ปัญหาที่ตัวเรารับจบที่ตัวเราก็คือตากข้างล่างทำหลังคามานิดนึงเพื่อให้บังแดดบังฝนข้างบนที่เรามีระเบียงชั้น2ก็ใช้อะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวรอมีเงินก็จะทำให้ดีไปเลยทีเดียวให้โครงสร้างมันแข็งแรงเพราะว่าพี่ๆข้างบ้านเขาก็กลัวมันร่วงมันถล่มนะคะเพราะว่าคนเก่าเขาทำไว้ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมายเนี่ยเราก็ไม่รู้แต่ตามช่างมาดู2รอบช่างบอกโอเคไม่มีปัญหาพี่ แต่ทีเนี้ยเขากลัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ว่ากันอะไรที่เราปรับได้เราก็ปรับอะไรที่เราถอยได้เราก็ถอยแต่ทุกอย่างมันอยู่ที่ความพอดีเพื่อนๆเนี่ยตอนนี้แม่เครียด เพราะคุณพ่อต้องมาเหนื่อยทำแล้วต้องมาเสียเงินนะเราต้องมาเสียเงินทำหลังคาข้างล่าง เพื่อไว้เป็นที่ตากผ้า ส่วนข้างบนใช้อะไรไม่ได้นกพิราบมาขี้นอกจากทำหลังคาข้างบนให้เสร็จ ทีนี้เสียเงินข้างล่างไม่พอเสียเงินข้างบนได้2ต่อแล้วมันเยอะบวกกับค่าทงค่าเทอมลูกแม่กำลังเลื่อนชั้นขึ้นป.1 ค่าใช้จ่ายสูงมากแล้วคุณพ่อหาคนเดียวไงมันก็เลยเกิดความกดดันเครียดในครอบครัวเรา แต่เราก็ต้องตั้งสติทำใจให้มันสบายๆเพื่อให้มันผ่านพ้นข้ามมันไปให้ได้ แค่นั้นเอง แม่ถึงอยากทำช่อง YouTube ให้มีรายได้ไวๆอยากจะเปิดช่องไวๆอยากจะมีรายได้ เพื่อที่ว่าจะทำอะไรให้มันแบบสมบูรณ์อะคือคนเราแก้คนอื่นไม่ได้เราก็แก้ในตัวบ้านเราเนี่ยยอมจ่ายยอมจบที่ตัวเราจ่ายไปจบทำหลังคาให้เรียบร้อย โครงสร้างให้มันแข็งแรงเข้าใจแหละคำว่าบ้านมือสองเนาะมันต้องต่อเติมอะไรเยอะให้มันไม่ใช่ให้มันสวยงามสวยงามที่ส่วนหนึ่งแต่แข็งแรงต้องมาก่อนนะถ้าโครงสร้างไม่แข็งแรงอ่ะต่อให้คุณสวยงามมันก็พังแต่ถ้าโครงสร้างแข็งแรงคุณจะทำยังไงทาสียังไงมันก็สวยอะเพื่อนๆนั่นแหละแม่แหม่มก็ค่อนข้างเครียดนะคะเพื่อนๆจ๋าทำมาหากินก็ยากลูกก็ยังเล็กนะคะก็เลยเปิดทำช่อง YouTube นะคะถ้าเพื่อนๆสนับสนุนแม่เมตตาแม่ช่วยดูคลิปแม่เยอะๆแม่จะได้เปิดสร้างรายได้ผ่านตอนนี้รายชั่วโมงก็เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดเยอะมากจนน่ากลัวยังไม่ได้ 4,000 สักทีนึงตอนแรกได้ 2,300 แล้วหักไปหักมาเหลือ 1,700 1,600 ท้อถามว่าท้อไหมแต่ไม่ถอยก็ลงคลิปทุกวันนะคะมีคนดูก็ดูไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรก็ทำต่อไปเรื่อยๆแม่ไม่ใช่คนเก่งแม่ไม่ใช่คนวิเศษแต่แม่เป็นคนขยัน นะคะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มลาไปก่อนนะ เดี๋ยวจะไปพาลูกเข้านอนแล้วลูกไม่ค่อยสบายจะได้หายไวๆเพราะเดี๋ยวลูกแม่ใกล้จะสอบแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและดูคลิปแม่แหม่มด้วยนะคะสวัสดีนะคะเพื่อนๆจ๋าขอให้ทุกคนแข็งแรงนะคะปลอดภัยจากทุกอย่างนะคะเพื่อนๆจ๋า